สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะกับการรีวิวนาฬิกาหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรเลย วันนี้นำมาฝากกันค่ะ MK5774 นะคะ เรือนนี้ขอบตัวเรือนเป็นสีโรสโกลปัดจะเป็นสีขาว หน้าปัดเท่าไหร่ 39 นะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปค่ะ พี่ไอ้บอกเลย นาฬิกาจาก Michael Kors เขาตอบโจทย์นะคะ เนื่องจากว่าตัวเรือนแล้วก็น้ำหนักไม่ได้หนักมาก อันนี้พี่บอกเลย อาจจะเพราะว่าเราใช้จนชิน แล้วก็ได้เลยบอกว่า Michael Kors เป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ส่วนตัวในเรื่องของนาฬิกานะคะ พี่จะชอบนาฬิกาของแบรนด์นี้ เผื่อสาวๆจะชอบมันนาฬิกามันเป็นมากกว่าแค่เครื่องบอกเวลานะคะ มันเป็นเครื่องประดับได้ด้วย สาวๆ น่าจะรู้ดี อีกเรือนหนึ่งค่ะ MK6378 เรือนนี้หน้าปัดเท่าไหร่ 39 เหมือนกันค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบตัวเรือนที่เป็นสีขาวๆแบบ 5774 นะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะเรียกว่าสีน้ำตาลหรือว่าสีกาแฟ แต่ขอบๆก็จะเป็นเหมือนเม็ดคริสตัลอยู่ด้วยนะคะ MK 6378 ย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะ เผื่อสาวๆ อยากได้นาฬิกา มาด้วยกัน มีพร้อมส่งอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้มีด้วยกัน 2 เรือนค่ะ เผื่อสาวๆ อยากได้ก็ทักทายกันมานะคะ ตัวเรือนด้านหลังก็จะมีตัวโลโก้ของแบรนด์ตอกไว้อยู่แล้วนะคะ ตามสไตล์ของ MK เลย เวลาพี่เรียก MK หลายคนอาจจะงงแต่อยากจะสร้างความเคยชินให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่อยากจะใช้คำที่มันยาวเกินไปเอาง่ายๆสั้นๆที่เราเข้าใจกันได้ อีกเรือนนึงค่ะ วันนี้ปิดท้ายให้เลย MK 6077 เรือนนี้ก็สีโรสโกกุหลาบเหมือนกันนะคะ ปัดเล็กลงมาหน่อยค่ะ 36 บางทีหลายคนบอกว่าหนูข้อมือเล็กก็ปัด 36 ก็น่าจะใช้ได้นะคะ พี่แอมมองว่าปัด 24 มันน่าจะเล็กไป 34 35 36 เป็นขนาดที่กำลังพอดีสำหรับสาวๆนะคะ นาฬิกาสายสแตนเลสแบบนี้บางคนก็จะติว่ามันอาจจะมีน้ำหนักลองดูค่ะ สร้างความเคยชินให้กับตัวเอง ถูกใจชอบใจค่ะ ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบนะคะ เดี๋ยวพี่แอทิ้งลิงก์แล้วก็ไลน์ไว้ให้ จะได้ทักทายเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้เผื่อคุณสนใจค่ะ อย่าลืมนะคะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ